พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทานพระราชกระแส รับสั่งทรงรับชมนางสาวกาญจนีใจชื้นครูอัตราจ้างนะครับศูนย์การศึกษาพิเศษที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนจนเสียชีวิตขณะที่เข้าไปช่วยเหลือนักเรียนที่กำลังข้ามถนนครับ วันนี้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตากหน่วยบริการแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุรพลวงศ์สุขพิสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเชิญพระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมนางสาวกาญจนีใจชื้นเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเหล่ากาชาดจังหวัดตากชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและครอบครัวนางสาวกาญจนาใจชื้นเข้าร่วมพิธี
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชกระแสมาแจ้งแก่บิดาและครอบครัวในกรณีนางสาวกาญจนีใจชื้นอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ครูอัตราจ้าง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ซึ่งก็เป็นเด็กที่มีภาวะความผิดปกติทางการเรียนรู้ออทิสติก ที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถจักรยานยนต์ชน ขณะที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งกำลังวิ่งข้ามถนนที่หน้าโรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดตาก สาขาแม่สอด ถนนบายพาส หลังที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้นางสาวกาญจนีใจชื้น มีอาการเลือดคั่งในสมองและความดันโลหิตต่ำมาก จนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชปรารภว่านางสาวกาญจนีใจชื้นเป็นผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครูอันสูงยิ่ง ได้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลเด็กนักเรียนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษอย่างเอาใจใส่ และปกป้องสิทธิ์ให้พ้นจากอันตราย โดยมิได้คำนึงถึงชีวิตของตนเอง นับเป็นผู้มีคุณธรรมความเสียสละอย่างสูงส่ง ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน ทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อการสูญเสีย อันมิอาจประมาณในครั้งนี้ได้ และทรงหวังว่า และทรงหวังพระราชหฤทัยว่า ความดีที่นางสาวกาญจนีใจชื้นได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา จะเป็นพลวะปัจจัยให้นางสาวกาญจนีประสบความสุขในสัมปรายภพตลอดกาลทุกเมื่อไป
น้อมจิตใจส่งดวงวิญญาณสู่สู่สัมปรายภพนะครับสำหรับคนที่มีจิตใจดีดังพระราชกระแสรับสั่งเช่นเดียวกันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคุณเสือศรีวิมลท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ทรงพระราชทานไว้ว่าการศึกษาสร้างคนให้เป็นคนเก่งได้ แต่ไม่สามารถสร้างให้คนเป็นคนดีได้ดังนั้นการหล่อหลอมคนให้เป็นคนดีเนี่ยเกิดจากเบื้องลึกของสำนึกของตนเองที่เกิดขึ้นโดยภาวะปัจจัยภายนอกอย่างเช่นครอบครัว
ค่ะ
หรือว่าสังคม ดังนั้นการสูญเสียคนที่มีทั้งภาวะ วัยวุฒิและคุณวุฒิเนี่ย
ค่ะ
และภาวะทางด้านจิตใจที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
น้อมส่งดวงใจด้วยนะครับและแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวด้วย
ค่ะ